ครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับด้านหลังนะครับอยู่กับรถไถนะครับสวยๆเลยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาหลัก หรือว่าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาในนะครับติดกับศูนย์คูโบต้านะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนสี่เลนนะครับวังสามหมอวาริชภูมินะครับวันนี้ผมมีรถไถนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดมันยกร่องนะครับริปเปอร์ถังปุ๋ยหางตัดหญ้าหางบุกเบิกนะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่ของใหม่มือหนึ่งนะครับก็มีครบจัดเต็มให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจผ่านไปผ่านมานะครับหารถไถมือสองสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับวันนี้เรามีราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับทุกคันนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับทุกคันนะครับดูคลิปนะครับผมแจ้งราคาและรายละเอียดชัดเจนนะครับมาคันแรกครับคันนี้ขายตามสภาพครับอ่ารถเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบใช้งานได้ปกติคันนี้เป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับหรือสามสิบห้าแรงม้ายางสภาพยางประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมใบผานด้านท้ายนะครับสองใบหลังมีบิ่นนะครับอ่าชุดท้ายก็แห้งๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับหรือถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการเก็บสีปรับสภาพนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รุ่นนี้ใช้งานดีครับคล่องตัวแล้วก็ไวครับเกียร์เกียร์เร็วนะครับตัวนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยด้วยนะครับหรือเรียกว่าเกียร์ shuttle นะครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่รถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งนะครับไม่ใช่ torque นะครับถ้า torque ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับมาจบไปคันแรกมาคันที่สองครับ กับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะครับตัวนี้ให้หางใหม่ด้วยแล้วก็เปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับราคาคุ้มๆเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอ้ย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ด้านหน้าใหม่ได้หางใหม่นะครับได้ยางหน้าใหม่ด้วยนะครับตัวนี้จัดออปชั่นให้เต็มเลยนะครับแค่ชุดใบมีดนะครับชุดหางเนี่ยก็จัดใส่เข้าไปเนี่ยไม่น้อยกว่ามูลค่า หกหมื่น บาทแล้วนะครับใครที่สนใจคันนี้รถใหม่มากนะครับใช้งานเพียง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ชัดเจนนะครับก็ค่อยๆแพนตามไปเนาะดูนะครับสภาพรถนะครับเรานั่งดูอยู่บ้านครับเหมือนเราได้มาซื้อรถเองที่ร้านนะครับหาทุกจุดทุกรายละเอียดครับผมถ่ายให้ดูทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะท้ายสวยครับท้ายไม่เคยแกะ อ่า ตัว เอส พี ครับตัวนี้นะครับรถจดปีหกห้าหกหกนะครับอ่าเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับใครสนใจนะครับราคาก็คุ้มๆเล้าๆเลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเก็บโฉมใหม่ครับสวยๆเลยนะครับ อ่ารถเช็ค เหมือนรถใหม่จอดอยู่ในศูนย์เลยครับ น้องๆเลยนะครับเราซื้อใหม่นะครับราคาที่ แปดแสนเก้าหมื่น นะแต่คันนี้ผมบิ้วใหม่ยางใหม่สี่เส้นได้ด้านหน้าได้หางนะครับผมขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับที่จริงว่าจะขาย สี่เจ็ดเก้า นะครับเอา สี่เจ็ดถ้วนพอ นะครับราคานี้คือเช็คเรียบร้อยนะครับ พวกน้ำมันเครื่องของเหลวลูกหมากแผ่นหลังคาเบาะกระจกพวงมาลัยพวกนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับไฟหน้ากระจังหน้า กาดหน้านะครับ เบิกศูนย์ใหม่ทั้งหมดนะครับของใหม่เลยนะครับอ่ะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เป็นตัว Special นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขายตามสภาพนี้ก่อนนะครับ ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วน ราคานี้นะครับ ผมรวมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ อ่ะแถมเปลี่ยนใบผานให้ด้วยนะครับ ใบผานบิ่นสองใบนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ท้ายถือว่าสวยนะครับ ชั่วโมงคันนี้ สามพัน กว่านะครับ มันเป็นรถไล่ครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนครับ เครื่องเกียร์ดีนะกำลังยังดีๆอยู่เลยนะครับ สามพันสามร้อยหนึ่ง ชั่วโมงการทำงานครับ รถใหม่ชั่วโมงเดิม ตัวนั้นเปลี่ยนใหม่ชั่วโมงใหม่แล้วนะครับ ห้าสิบ นะครับ ก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับอ่ะสวยๆนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับ ใครที่หา สี่สิบ หรือว่าอยากได้สภาพดีๆ สวยๆกริบๆนะครับ อยู่ที่สาขานอกนะครับ คันนั้นรถ แปดร้อย ชั่วโมงนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้จะถูกหน่อยนะครับ ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมเปลี่ยนยางหน้า เปลี่ยนใบผาน เอา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนยางหน้า เปลี่ยนใบผานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝาถังน้ำมันให้นะครับ สวยๆเหมือนกัน คันนี้ แอล สามสิบหก นะครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ เป็นรถรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถไถขนาดกลางครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ตกขยับลงมาแล้วนะครับ จากราคาที่เคยขายกัน สามแสน นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าสภาพนี้สีเดิมอย่างนี้ ยางสวยๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายางขี้เหร่กว่านี้มันก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่ สองแสนห้า นะครับ ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมขาย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมาก เช็คคันหน้านะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ทำไมถึงฟิตเครื่องนะครับ คันนี้ประวัติก็คือรถจอดนานนะครับ แหวนตายนะครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่ ซีลล้อนะครับ เปลี่ยนให้ได้เรียบร้อย คันนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผมยังแถมเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยนะครับ สองข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ อ่ะ ได้สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็หางพวนนะครับ เป็นรถจดปี ห้าสี่ มาอีกหนึ่งคันครับ อ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ สี่สิบ แรงม้าครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้เป็น สี่สิบ แรงนะครับ รถจดปี สองห้าหกสอง ครับ สภาพยางโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ คันนี้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถถือว่าสีชุดบนเป็นสีเดิม สีข้างล่างผมเก็บให้ใหม่นะครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้นะครับ สภาพรถนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับ ใช้งานได้เลยครับ เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งลงนาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ใครที่มีงบน้อยนะครับ แต่ก่อน สี่สิบ นี่ราคาของปีที่แล้วเป็นตัว ดี ที นี่ราคาแตะเกือบ สี่แสน นะครับ ปีนี้ถือว่าราคาร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ จากผมขายที่ สามหกเก้า ผมก็ได้ขยับราคาลงมาเหมือนกันนะครับ เพราะต้องการตัดโละออกนะครับ เพราะว่าที่อื่นเขาก็ลงราคาเหมือนกัน เพราะว่ารถยิ่งมาใหม่ยิ่งไปซื้อมาใหม่ ราคามันก็ยิ่งตกนะครับอ่ะ อีกหนึ่งท่านครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ราคาไม่ร่วงนะครับ รุ่นนี้เพราะว่าเราเช็คใหม่ คันไหนที่เช็คใหม่เก็บใหม่นะครับ ก็คือมันมีต้นทุนในการเก็บงาน แล้วก็เหมือนเราได้รถใหม่ไปนะครับ คันนี้ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับ กระจังหน้าไฟหน้านะครับ ใบมีด คานหน้าลูกหมากของเหลวนะครับ เปลี่ยนให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ครับ รถจดปี ห้าแปด นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ก็ เทียบเท่ากับ แอล ห้าสิบ เนาะ รุ่นนี้นะครับ เกียร์ shuttle นะครับ หรือรุ่นสุดท้ายของ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงาน มาพร้อมกับผานพวนครับ ใหม่ทุกใบนะครับ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาท โอ้ยได้คุ้มมากนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆครับ สี่สิบเจ็ด เอส พี คันนี้นะครับ ปี ห้าแปด ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับ หรือว่าใครที่งบน้อยอยากได้ ซี ซี เยอะๆนะครับ แรงม้าเยอะๆ คันนี้เลยครับ เป็นไคโอตินะครับ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ไคโอติ ห้าสิบ แรงม้าครับ ตัวนี้ ออปชั่นดีนะ เป็น รถสัญชาติเกาหลีนะครับ ระบบเป็น โฟร์ wheel ไฟฟ้า พี ที โอ ไฟฟ้า มีจอยน้ำมันให้ มี draft control นะครับ อ่ะ ระบบจะเป็น สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยนะครับ รถถือว่าสวยครับ ใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ยางก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขายตามสภาพครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ งดต่อรองนะครับนะ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มชุดโอนพร้อมครับ กำลังแรงม้าดีๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆ ไคโอติ ห้าสิบ แรงม้า อ่ะ หรือใครหา ห้าสิบ เดิมๆนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ อ่า สภาพรถ สีเดิมนะครับ รถปี หกสิบ เนี่ยครับ เดิม มาร์คเดิม ดูแค่หัวน็อตก็รู้ครับ ดูแค่หัวน็อตเดิม คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ คันนี้ ปี หกสิบ ลดราคาลงเหลือ สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มชุดโอนครบ นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้เพิ่งเช็คเสร็จนะครับ เพิ่งเก็บงานเสร็จติดตามคลิปได้เลยนะครับ คันนี้ผม เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบเช็คเต็มเหมือนกันนะครับ อ่า แผ่นหลังคาใหม่ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ control แน่นๆนะครับ control แน่นๆ ใช้งาน สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมง เก็บสีใหม่รอบคันครับ ตัวนี้ได้สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ แป้นแขนกลาง นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดท้าย จบไปในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เอาไป สองแสนหกหมื่นห้าพัน เช็คพร้อมใช้นะครับ เก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดแบบนี้ผมประกันเครื่องยนต์ให้ สาม เดือนหลังการขายนะครับ ข้างล่างก็จะมี เอ็ม ห้าพัน นะครับกำลังปรับสภาพคันนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับปรับสภาพใหม่ บิ้วทำสีใหม่ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ แล้วก็จะมี สามสิบสี่ แรงนะครับ เป็น ดี ที นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สองแสน บาทนะครับ เป็นบิ้วใหม่เหมือนกันนะครับ สนใจรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ